บ้านวัดโรงเรียนเด่น เห็นหนองผือใหญ่ วัฒนธรรมรวมน้ำใจ ไทยพุทธกึกก้อง ฮีต12สืบสาน เล่าขานต้นมะขาม300 ปี สามัคคีพัฒนา โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านผือ หมู่ที่ 1 2 และหมู่ที่ 19 ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
บ้านผือชุมชนที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน โดยมีกลุ่มคนรุ่นก่อนที่เป็นปู่ทวด ย่าทวด ได้อพยพถิ่นฐานมาจากจังหวัดอุบลราชธานี และอีกกลุ่มก็ได้อพยพมาจากบึงบ้านท่า ปัจจุบันคือตำบลบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้มาพักอาศัยอยู่ที่โนนข้างหนองผือ เห็นว่าเหมาะสมดี มีหนองน้ำใหญ่ และอยู่ใกล้ลำน้ำชี จึงได้เริ่มสร้างบ้านเรือนอยู่ที่นี่ แล้วจึงตั้งชื่อบ้านว่า บ้านผือ โดยมีศูนย์รวมใจของชาวบ้าน คือ วัดตาลเรียง วัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 185 ปี วัดตาลเรียงได้ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2380 หากนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จะพบว่าชาวบ้านผือเป็นหมู่บ้านที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง มีการปรับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรม ล้วนเกิดจากความปรองดองสมัครสมานสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจกันของชุมชน โดยการนำของผู้นำและคณะกรรมการชุมชนบ้านผือ บ้านผือได้รับการขนานนามจากหมู่บ้านต่างๆว่าเป็นหมู่บ้านที่มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีการพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ สร้างสรรค์โครงการที่พัฒนาทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยการน้อมนำเอาหลักการรักษาศีลห้ามาปรับใช้กับทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เช่น ถนนสายวัฒนธรรม ที่จะทำให้เศรษฐกิจและการค้าขายของชุมชนเกิดรายได้ ซึ่งจะจัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์ที่ 1 และ 3 ของทุกเดือน ทำให้โครงการถนนสายวัฒนธรรมเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านต่างๆได้
โครงการขยะบุญ โครงการที่ต้องการปลูกฝังนิสัยของชุมชน ให้มีความรักในสิ่งแวดล้อม เพื่อลดขยะที่ก่อให้เกิดสภาวะโลกร้อนในปัจจุบัน โดยเงินที่ได้จากการขายขยะ ได้มีคณะกรรมการดูแลเป็นอย่างดี เพื่อที่จะทำให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งความโปร่งใส โดยเริ่มจากชุมชนสู่ประเทศชาติ
นอกจากนั้นแล้วยังมีโครงการที่เกี่ยวกับรายได้ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เช่น โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโครงการที่จะช่วยส่งเสริมให้ชุมชนชาวบ้านผือ ปลูกผักสวนครัวนานาชนิด เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน โดยทางวัดจะจัดพื้นที่ไว้สำหรับผู้ที่สนใจ และผู้ที่อยากจะทำอาชีพเสริม เป็นรายได้ให้กับครอบครัว ใช้เลี้ยงชีพอย่างสุจริต ซึ่งผลผลิตที่ได้ก็สามารถนำไปวางขายภายในหมู่บ้านได้ ควบคู่ไปกับโครงการตลาดชุมชน ที่จัดขึ้นในทุกๆวัน เป็นการสร้างอัธยาศัยของคนในชุมชนให้เต็มไปด้วยมิตรภาพ อันเป็นผลจากความเอาใจใส่ พึ่งพาอาศัย ดูแลซึ่งกันและกัน ร่วมใจกันดูแลผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพัง ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการภายในหมู่บ้าน
ผลงานต่างๆที่เกิดขึ้นภายในชุมชนตามที่กล่าวมานั้น ล้วนเกิดจากการส่งเสริมการรักษาศีลห้า อันเป็นหลักแนวคิดทางด้านการพัฒนาชีวิต การพัฒนาสังคม และหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตใจของชาวบ้านผือ อีกทั้งยังมีกิจกรรม การรณรงค์ในการงดเหล้าในประเพณีและงานสำคัญของหมู่บ้าน เพื่อให้มีทักษะในการป้องกัน และมีทัศนคติที่ถูกต้อง ได้มีคณะกรรมการและคณะสงฆ์ในการพัฒนาหมู่บ้านให้อยู่ร่วมกับโรงเรียน อีกทั้งกิจกรรมส่งเสริมการมีสติ ในการครองตน ครองคน ครองงาน รวมไปถึงการยกย่องบุคคลต้นแบบ บ้านผือได้มีการจัดกิจกรรมบูรณาการ กิจการคณะสงฆ์ และการพัฒนาเชิงพื้นที่ โดยเริ่มจากเด็ก ด้วยการส่งเสริมโรงเรียนศีลห้า กลุ่มเยาวชนและผู้สูงอายุ ก็ได้มีการส่งเสริมสุขภาพของหมู่บ้าน จากการดำเนินงานของอสม.และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหมู่บ้าน สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อม ในการพัฒนาหมู่บ้าน ให้นำหลักเบญจศีลและเบญจธรรมมาปรับใช้ให้สมบูรณ์แบบ และยังคงรักษาประเพณีนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นสืบมา
โครงการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญ เช่น การนั่งสมาธิเดินจงกรม การรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ และมีกิจกรรมการเวียนเทียนในวันสำคัญ เพื่อเป็นพุทธบูชา อีกทั้งมีการจัดประเพณีการอุปสมบทหมู่ขึ้นในทุกๆปี เพื่อสืบธรรมทายาท เพื่อเป็นการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ทั้งพระสงฆ์ ผู้นำ ผู้สูงอายุ เด็ก และเยาวชน โดยร่วมกันทำกิจกรรมในชุมชน เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์อันดี เพื่อยกระดับหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อัตลักษณ์ความเป็นบ้านผือนั้น สามารถเห็นได้จากกิจกรรม เทศกาล วัฒนธรรม บุญประเพณีต่างๆ ตามฮีต 12 คอง 14
บุญเข้ากรรม บุญคุณลาน บุญเข้าจี่ บุญผะเหวด บุญสงกรานต์ บุญบั้งไฟ บุญสาหะ บุญเข้าพรรษา บุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก บุญออกพรรษา บุญกฐิน
ซึ่งได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงทุกวันนี้
หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านผือ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น แม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่ก็เป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง และอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวความน่าสนใจ มีความงดงามทางวัฒนธรรมและประเพณีที่ล้ำลึก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา หากท่านได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมประเพณีในชุมชน ท่านจะเชื่อในทันทีว่า ศีลห้า เป็นหลักการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนี้อย่างแท้จริง